สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZOOM IDOL ค่ะ เวลานัดพบที่เราจะได้มารับฟังเรื่องราวดีๆ มุมมองของการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์เป็นต้นแบบ แล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ZOOM IDOL ของเรานะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมได้นะคะ ทางห้องซูมค่ะ ที่ลิงก์ zoom072.com แล้วก็เว็บไซต์ gbnus.com นะคะ ส่งหัวใจทักทายสมาชิกซูมทุกท่านเลยนะคะ สมาชิกรายการทุกท่านเลยที่รับชมอยู่นะคะ เราจะได้มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดในการใช้ชีวิตให้มีความสุขด้วยกันนะคะ ผู้ชมคะรายการ ZOOM IDOL ของเราในวันนี้ค่ะ ได้รับความเมตตาจากพระมหาปเรียนธรรมอุปสมบทอุทิศชีวิต ปีพุทธศักราช 2565 นะคะ ท่านจะได้มาถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจของการมาบวชเรียนเป็นสามเณรของวัดพระธรรมกายค่ะ รวมไปถึงความสุขในชีวิตของสามเณรทั้งกิจวัตรกิจกรรม และก็การศึกษาพระปริยัติธรรม รวมไปถึงวาระสำคัญที่จะได้ก้าวเข้าสู่ความเป็นพระภิกษุสงฆ์ในบวรพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาสู่ใจของทุกๆท่านค่ะ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันนะคะ พระมหากัมปนาท สุวณฺณชโย ปเรียนธรรม 4 ประโยค พระภิกษุอุปสมบทอุทิศชีวิต ปีพุทธศักราช 2565 วัดพระธรรมกายกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับเจริญพรครับคุณโยมที่พิธีกรนะครับแล้วก็ขอเจริญพรคุณโยม สาธุชนทั่วโลกนะครับผม
สาธุเจ้าค่ะ กลับเรียนสอบถามพระอาจารย์นะเจ้าค่ะหลังจากที่บวชอุทิศชีวิตแล้วณวันนั้น พระอาจารย์ได้รับบุญอะไรอย่างไรบ้างเจ้าค่ะตอนนี้เจ้าค่ะ
ครับก็ หลังจากที่หลวงพี่นะครับผมได้อุปสมบทอุทิศชีวิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลวงพี่ก็ได้มี โอกาสนะครับผมได้กลับมานั่งธรรมะนะครับผมนั่งสมาธิที่อาสมต่ออีก หนึ่งอาทิตย์นะครับผมเพื่อรักษาใจของตัวของหลวงพี่พวกหลวงพี่นะครับให้ใจใสนะครับผมและก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ออกมาจากอาสมแล้ว หลวงพี่ก็ได้มา อบรมนะครับผมอบรมภาณโอกาสซึ่งเป็นโครงการที่ มาฝึกฝน อบรมตนเองนะครับของพระภิกษุผู้บวชใหม่นะครับผมที่จะได้รู้ดำเนินเรื่องราวของพระวินัยนะครับผมที่พระพุทธเจ้าท่านได้บัญญัติไว้ทั้งหมด 227 ข้อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เรื่องที่ควร ประพฤติเมื่อบวชมาเป็นภิกษุแล้วนะครับผม แล้วก็เรื่องที่ไม่ควรประพฤตินะครับในเมื่อบวชมาเป็นภิกษุแล้วประมาณนี้ครับ
สาธุเจ้าค่ะ ต้องบอกว่าสมาชิกซูมรายการ ZOOM IDOL นะคะ หรือว่า พุทธศาสนิกชนทั่วโลกเนี่ยที่ได้ชมภาพของวันบวชของพระอาจารย์ ก็คงจะปลื้มปิติใจว่าหลังจากบวชแล้วเนี่ยพระอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยก็ฝึกฝนอบรมตนเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย เพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมนะเจ้าค่ะ ทีนี้เจ้าค่ะต้องมากับเรียนสอบถามถึงเรื่องราวของพระอาจารย์นะเจ้าค่ะ จะได้เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับเยาวชนนะคะ คนรุ่นใหม่ได้นำไปปรับใช้หรือว่าอยากที่จะมีเส้นทางในการดำเนินชีวิตแบบพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ ตัวตนก่อนที่พระอาจารย์จะได้รู้จักกับวัดพระธรรมกาย อัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นอย่างไรเจ้าคะ
ตัวตนสำหรับหลวงพี่ในตอนนั้นนะครับผม หลวงพี่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนที่ไหนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในตอนช่วง ตอนเด็กนะครับหลวงพี่เรียนไม่ค่อยเก่งนะครับผมหลวงโยมพ่อโยมแม่นะครับก็เลยให้หลวงพี่นะครับไป ศึกษาเรียนพิเศษนะครับผม ตั้งแต่เวลา 4:30นะครับจนถึง 6:30เป็นเวลาทุกวันนะครับก็เลยทำให้หลวงพี่ไม่ค่อยได้มีเวลาไปเที่ยวเล่นสนุกอะไรเท่าไหร่นะครับ จะมีความสุขในตอนนั้นนะครับสำหรับหลวงพี่แล้วนะครับผมก็คือการได้ไปเล่นเกมกับเพื่อนนะครับผมไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนในที่ต่างๆนะครับผม ไม่ต้องมีเรียนพิเศษเท่านั้นก็มีความสุขแล้วนะครับสำหรับหลวงพี่ในตอนนั้น
เจ้าค่ะ แล้วได้มีโอกาสเข้าวัดฟังธรรมหรือว่าปฏิบัติธรรมหรือไปทำบุญกับ พ่อแม่อะไรอย่างนี้ไหมบ้างไหมเจ้าค่ะตอนเด็กๆเจ้าค่ะ
มีครับมีครับโยมแม่นะครับก็ ตั้งแต่ตอนหลวงพี่อยู่อนุบาลแล้วนะครับโยมพ่อโยมแม่ก็จะมาปลุกหลวงพี่นะครับตอนเช้าทุกๆวันนะครับให้ไปใส่บาตรนะครับไปใส่บาตรกับพระ แล้วก็หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับก็จะตาม พระภิกษุนะครับไปที่วัดไปถวายภัตตาหารเช้านะครับผมซึ่งหลวงพี่ก็มีโอกาสได้ทำแบบนี้ทุกๆวันนะครับ
เจ้าค่ะ ตรงนี้ สามารถหล่อหลอมความเป็นชาวพุทธให้กับพระอาจารย์บ้างไหมเจ้าคะในตอนวัยเยาว์อะเจ้าค่ะ
ก็มีครับมีครับ ก็ในตอนนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมของชาวพุทธนะครับผมได้เห็นพระภิกษุนะครับแล้วก็จริยา กิริยาวัตรของท่านนะครับท่านดูเรียบร้อย
อืม
มีการสำรวมนะครับผมทำให้มีความเลื่อมใสเกิดขึ้นนะครับผมเลยทำให้หลวงพี่ เกิด นะครับเขาเรียกว่า มีจิตศรัทธานะครับผมที่อยากจะไปวัด
อืม
ไปทำบุญกับโยมพ่อโยมแม่ในตอนนั้นครับ
ก็อันนี้ก็ถือได้ว่าอาจจะเป็นความสุขอีกหนึ่งเรื่องนะเจ้าคะในวัยเยาว์ของพระอาจารย์ที่นอกจากจะได้อยู่กับเพื่อนๆแล้วเนี่ยได้มีโอกาสไปสั่งสมบุญเห็นสิ่งที่ถูกต้องและดีงามเป็นต้นบุญต้นแบบแล้วทีนี้เจ้าค่ะจุดเริ่มต้นพระอาจารย์ได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้อย่างไรเจ้าคะ
ครับในจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับก็ต้องย้อนไปเมื่อตอนที่หลวงพี่ยังเด็กๆนะครับผมก็ ในตอนนั้นนะครับผมหลวงพี่มีพระพี่ชายนะครับมีพระพี่ชายท่านได้บวช ภาคฤดูร้อนนะครับท่านได้บวชภาคฤดูร้อนแล้วท่านไม่อยากจะ สึกนะครับผม
อืม
แล้วทีนี้พอหลวงน้านะครับหลวงน้าทั้งสองรูปที่ท่านอยู่ที่วัดนะครับท่านรู้ ข่าวนะครับท่านทราบท่านก็เลยบอกว่าถ้างั้นให้โยมแม่นะครับส่งให้ท่านมาบวชที่วัดนะครับผมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้หลวงพี่ได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายนะครับผม
อืม เจ้าค่ะแล้วได้มีโอกาสเดินทางมาวัดพระธรรมกายครั้งแรกเมื่อไหร่ตอนนั้นพอจะจำบรรยากาศได้ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
เดินทางมาที่วัดพระธรรมกายครั้งแรกนะครับตอนนั้น หลวงพี่น่าจะอยู่ป.1 ครับผม
อืม
ครับก็ หลวงพี่ก็มาเรื่อยๆทุกอาทิตย์ต้นเดือนเลยครับตั้งแต่ป .1 จนถึงป.6
อืม
แล้วก็จบป.6 แล้วก็เข้ามาบวชเรียนที่นี่ครับ
โอ้ทีนี้ต้องกราบเรียนสอบถามเลยนะเจ้าค่ะว่ามาวัดทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือนหรือว่างานบุญสำคัญเนี่ย ตอนนั้นเป็นเด็กๆเนี่ยพระอาจารย์มา ทำกิจกรรมอะไรหรือว่าอยู่กับโยมพ่อโยมแม่ยังไงทำให้ตัวเองแบบไม่เบื่อในการมาวัดบ่อยๆแบบนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์
ซึ่ง ในตอนนั้นที่หลวงพี่มาวัดทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนนะครับผม หลวงพี่ก็ มา เอาบุญบูชาข้าวพระนะครับในตอนเช้านะครับผมและหลังจากนั้นนะครับหลวงพี่ก็มีโอกาสนะครับผมมีโอกาสได้ไปเป็นอาสาสมัครนะครับผม
อืม
ได้ไปเจอพี่ๆแล้วก็ พี่ๆอาสาสมัครนะครับท่านแต่ละคนก็คอยให้กำลังใจนะครับผมคอยแนะนำเรื่องราว ในการทำบุญนะครับผมก็ตอนนั้นก็เลยทำให้หลวงพี่มีความสุขนะครับผมที่ได้มาวัดวันอาทิตย์ต้นเดือนนะครับก็เลยทำให้หลวงพี่เกิดความประทับใจนะครับผมที่อยากจะมาวัดทุกอาทิตย์ต้นเดือน
อืม
ด้วยครับ
เจ้าค่ะ อย่างในภาพนี่เป็นภาพของกิจกรรมอะไรเจ้าคะพระอาจารย์
อ๋อในตอนนั้นนะครับหลวงพี่ได้มีโอกาสนะครับคุณครูที่ทางโรงเรียนนะครับได้ ให้หลวงพี่ไปเป็นพิธีกรนะครับผมซึ่ง
อืม
งานในพิธีกรนี้ถ้าหลวงพี่จำไม่ผิดก็น่าจะเป็น งานกฐินนะครับผม
อืม
ทอดกฐิน คุณครูท่านเห็นว่าหลวงพี่นะครับ เป็นเด็กดีวีสตาร์นะครับผมในตอนนั้นเป็นเด็กดีวีสตาร์
อืม
ก็เลยให้หลวงพี่นะครับ ลอง โอกาสเป็นพิธีกรดูนะครับผม
อืม
ในการดำเนินเรื่องพิธีกร ของงาน บุญทอดกฐินนะครับผมซึ่งในตอนนั้นหลวงพี่ก็ปลื้มใจมากนะครับที่เราได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่ได้เป็นพิธีกรในงานบุญครับ
อืมเจ้าค่ะโอ้โฮต้องบอกว่าน้องๆเยาวชนรวมไปถึงคุณครูเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะเลยบรรยากาศในวันนั้นปลื้มใจยังไงที่ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆของเราเนี่ยได้เข้าวัดทำบุญสั่งสมบุญใหญ่ประจำปีอะเจ้าค่ะ
ซึ่งคุณโยมนะครับก็หลายๆท่าน ก็อาจจะทราบแล้วหรือว่ายัง อาจจะยังไม่ทราบนะครับซึ่งบุญกฐินเนี่ยนะครับบุญกฐิน ปีหนึ่งนะครับผมจะมีอย่างน้อยแค่หนึ่งครั้งนะครับผมมันเลยเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ความปลื้มใจสำหรับหลวงพี่นะครับที่ได้เป็นพิธีกรแล้วก็เพื่อนๆนะครับได้มาร่วมกันสั่งสมบุญนะครับผมซึ่งในบุญกฐินนี้นะครับก็จะเป็น บุญที่ทำให้หลวงพี่มีอานิสงส์นะครับผมเมื่อเวลาว่าหลวงพี่บวช อยากจะบวชหรือว่าบวชในภพชาติใดนะครับผม หลวงพี่ก็จะมี อานิสงส์ของจีวร ที่เรื่องในเรื่องของพระ พาหิยะนะครับที่ท่านตอน
เจ้าค่ะ
ท่านบวชนะครับ ท่านไปขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชใช่ไหมครับ แต่ว่าท่านไม่มีอานิสงส์ในการถวาย
ถวายจีวร
ผ้าไตรจีวรครับผมแล้วก็ทำบุญกฐินนะครับก็เลยทำให้ท่านไม่สามารถที่จะบวชเป็นพระภิกษุได้นะครับผมซึ่งในตรงนี้นะครับหลวงพี่ก็ได้ทำบุญ
เจ้าค่ะ อืม
ในตรงนี้แล้วก็จะทำให้หลวงพี่ได้มีอานิสงส์ในบุญนี้นะครับ
อื
ที่จะทำให้หลวงพี่มีจีวรอานิสงส์ของจีวร
ม
ถ้าเวลาเมื่อใดที่หลวงพี่จะได้บวชในภายภาคหน้านะหลวงพี่ก็จะมีอานิสงส์ ผ้าจีวรนี้ครับ
ก็เป็นความปลื้มปิติใจที่เกิดขึ้นในวัยเยาว์นะเจ้าคะก็เห็นบรรยากาศแล้วมีความรู้สึกว่าพระอาจารย์มีความรักในพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นเลยตั้งแต่ได้มีโอกาสมาวัดพระธรรมกายได้ทำหน้าที่อาสาสมัครตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เป็นเด็กดีวีสตาร์ด้วยเนี่ยนะเจ้าคะอยากกลับเรียนสอบถามว่าแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจเจ้าคะให้พระอาจารย์รู้สึกว่าอยากที่จะบวชแล้วก็จุดเริ่มต้นของการบวชของพระอาจารย์เนี่ยบวชสามเณรที่วัดพระธรรมกายในโครงการอะไรเจ้าคะ
จุดเริ่มต้นของหลวงพี่นะครับผมหลวงพี่ก็ได้เห็นพระพี่ชายของหลวงพี่นี่แหละครับ
อืม
ท่านตั้งใจที่จะมาบวชเรียนนะครับ หลวงพี่ก็เลยเอาท่านเป็นไอดอลนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้หลวงพี่อยากจะบวชเรียนด้วยครับ
เจ้าค่ะแล้วเริ่มบวชครั้งแรกในโครงการอะไรเจ้าคะ
ตอนที่หลวงพี่เริ่มบวชโครงการครั้งแรกนะครับก็น่าจะเป็นโครงการของวัดนะครับเพราะแต่ว่าอยู่ที่วัดข้างนอกนะครับตอนนั้นหลวงพี่เริ่มบวชเณรภาคฤดูร้อนตอนป.4
อืม
ครับซึ่งหลวงพี่ ก็บวชมาทุกๆโครงการนะครับเมื่อตอนไหนที่หลวงพี่ได้ปิดเรียนปิดเทอมนะครับหลวงพี่ก็จะมาบวช ภาคฤดูร้อนทุกครั้งนะครับผมที่มีโอกาส
อืมเจ้าค่ะแล้วมีความรักในชีวิตของการใช้ชีวิตเป็นสมณะยังไงบ้างเจ้าคะอยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดหน่อยเพราะว่าบวชทุกครั้งที่มีโอกาสเนี่ยแสดงว่าต้องมีความสุขใช่ไหมเจ้าคะ
ครับหลวงพี่ก็มีความสุขตรงที่หลวงพี่ได้ตื่นเช้า
อืม
ตื่นแต่เช้านะครับมาทำวัดนะครับผมได้ออกบิณฑบาตตามหลังพระอาจารย์นะครับผมหลวงพี่รู้สึกว่ามีความสุขนะครับผมในการบวชที่ได้ฝึกฝนอบรมตนเองนะครับผม ก็เลยทำให้หลวงพี่ปลื้มใจนะครับผมแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราได้สร้างบารมีตลอดเวลาครับผม
อืม เจ้าค่ะแล้วพอถึงคราวที่พระอาจารย์ตัดสินใจ ว่าจะบวชในใช้ชีวิตสามเณรเนี่ย บอกโยมพ่อโยมแม่ยังไงเจ้าคะ
ซึ่งหลวงพี่บอกโยมพ่อโยมแม่ตั้งแต่ หลวงพี่อยู่ป.4 แล้วครับว่าหลวงพี่อยากจะบวชเรียนนะครับแต่ว่า
อืม
โยมพ่อโยมแม่ก็บอกว่า รอให้จบป.6 ก่อนนะครับผม
อืม
แล้วถึงค่อยมาบวชเรียนได้นะครับผม โยมพ่อโยมแม่ก็สนับสนุนนะครับผมเพราะว่า ท่านก็ไม่ได้ ขัดขวางอะไรนะครับก็เลยทำให้หลวงพี่มาบวชที่วัดพระธรรมกายได้ครับ
ทีนี้อยากให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงวิถีชีวิตความเป็นสามเณรวัดพระธรรมกายบ้างเจ้าค่ะว่าต้องผ่านบทฝึกในการฝึกฝนอบรมตนเองอย่างไรเพื่อให้เป็นสามเณรดีสามเณรแท้เนี่ยนะเจ้าค่ะ
ครับผม ก็ตั้งแต่ที่หลวงพี่ได้เข้ามานะครับผมหลวงพี่ได้เข้ามาที่ วัดพระธรรมกายได้มาบวชเรียนเป็นสามเณรที่หมู่กุฏิสามเณรเปรียญธรรมนะครับผม ซึ่งบทฝึกหลายๆอย่างนะครับผม ก็ มีทั้งตั้งแต่ การตื่นจำวัดตั้งแต่เช้ามืดนะครับผม การจัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งการจัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยบางคนนะครับบางคนที่ ยังเป็นเด็กก็อาจจะไม่ค่อยได้จัดของอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับตื่นเช้าขึ้นมาก็หมก
อืม
ผ้าห่มอะไรเงี้ยไว้ที่เตียงนอนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้ามาอยู่ที่วัดพระธรรมกายจะทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้นะครับผมต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับก็พอตื่นเช้าขึ้นมาแล้วนะครับ พับที่นอนเก็บที่นอนใช่ไหมครับแล้วก็ต้องดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำซึ่งพระอาจารย์นะครับท่านก็ได้บอกว่าการดื่มน้ำตั้งแต่เช้านะครับผมจะให้น้ำเนี่ยไป ไล่ของเสียที่อยู่ในลำไส้นะครับผมแล้วก็ให้เรา ถ่ายเป็นเวลานะครับผมจะไม่ทำให้เราท้องผูกท้องเสียนะครับผม
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผม พอได้ ฝึกการดื่มน้ำให้ตรงต่อเวลานะครับผมก็เป็นการนั่งนะครับ
อืม
ซึ่งหลายๆคนหลายๆท่านนะครับอาจจะชอบนั่งหลังงอนะครับผมซึ่งการนั่งหลังงอมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายนะครับผม
อืม
พระอาจารย์ท่านก็จะ ฝึกทุกครั้งนะครับที่มีการนั่งรวมตัวท่านก็จะฝึกบอกนั่งหลังตรง
อืม
เราก็จะนั่งหลังตรงนะครับผมเพื่อท่านก็จะบอกว่าท่านจะบอกเสมอว่าเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่นั่งหลังตรงนะครับผมเมื่อใดที่เรานะครับผมแก่ตัวไปนะครับก็จะทำให้ เราหลังคดหลังงอนะครับผมซึ่งตัวอย่างในการที่นั่งหลังตรงแล้วก็
อืม
ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับก็ให้ดู
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อทัตตะนะครับผมท่านเป็นตัวอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเห็นนี่ขนาดท่านอายุ
อืม
80 แล้วใช่ไหมครับผม ท่านยังเดินหลังตรงนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
ตัวแบบอย่างที่ดีนะครับผม
เจ้าค่ะก็เป็นบทฝึกทางร่างกายนะเจ้าค่ะให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีความสง่างามเหมาะสมกับเป็นสามเณรนะเจ้าค่ะทีนี้บทฝึกทางจิตใจบ้างเจ้าค่ะเพราะว่ามาอยู่ตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีอะไรที่รู้สึกว่าต้องอดแล้วก็ต้องทนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดหน่อยเจ้าค่ะว่าพระอาจารย์ผ่านพ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็ฝึกฝนอบรมเคี่ยวเข็นตนเองมาอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
โอ้การฝึกฝน จิตใจใช่ไหมครับผม ถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องที่ยากไหมนะครับโหถือว่ายากมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการที่เรามาบวชเป็นพระภิกษุหรือว่าสามเณรแล้วนะครับผมการที่เราอยากจะได้อยากจะฉัน ในสิ่งที่เราอยากจะฉันหรือว่าเราอยากจะได้ในเราสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับผมมัน ยากมากนะครับเพราะว่า พระภิกษุหรือว่าสามเณรไม่สามารถที่จะแบบว่าเดินเดินเดินตรงไปบอกโยมหลวงพี่ขอนั้นขอนี้ได้ไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องรอให้
อืม
คุณโยมนะครับมาถวาย คุณโยมถวายอะไรเราก็ต้องฉันหรือว่าต้องใช้ในสิ่งของนั้นๆนะครับผมซึ่งมันก็เป็นการฝึกความอดทนนะครับผมที่ ทำให้เราได้ฝึกจิตใจนะครับอดทนต่อความอยากของจิตใจ
อืม
ซึ่งถ้าหากว่าเราปล่อยเลยตามเลยตามจิตใจของเราไปนะครับผมมันก็จะทำให้ ใจเราเตลิดไปทั่วได้นะครับผม ก็ เราก็ต้อง อดทนให้ได้ครับผม
อืม
สิ่งไหนที่เรา ไม่อยากฉันเราก็ต้องฉันเพื่อให้ร่างกายของเรา มีความเป็นอยู่ต่อไปครับผม
โอ้นะเจ้าค่ะก็ต้องฝึกแล้วก็ต้องอดต้องทนแบบที่พระอาจารย์บอกต้องใช้พลังใจที่เข้มแข็งเลยในการที่จะเลือกเดินเส้นทางนี้เจ้าค่ะทีนี้พอได้มีโอกาสทราบว่าจะได้บวชอุทิศชีวิตเนี่ยนะเจ้าค่ะ ความรู้สึกเป็นอย่างไรแล้วก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
โอ้ ตอนนั้นหลวงพี่รู้สึกปลื้มใจมากนะครับที่หลวงพี่ได้มี รายชื่อบวช อุปสมบทอุทิศชีวิตนะครับผม แล้วก็หลวงพี่ก็ปลื้มใจนะครับเพราะว่าการที่กว่าเราจะผ่านเส้นทางนี้มาได้นะครับผมเราต้องฝึกฝนอบรมตนเองในหลักสูตรต่างๆในแต่ละรุ่นของที่พระอาจารย์ท่านมอบหมายให้นะครับผม ซึ่ง ตอนนี้นะครับหลวงพี่ก็เปรียบเสมือนที่ได้ ลงจากเรือใบนะครับที่ วิ่งผ่านที่ท้องทะเลมหาสมุทรมาเนิ่นนานนะครับผมและได้มาลงสู่แผ่นดินในการเริ่มต้นเป็นพระภิกษุนะครับผม ซึ่งในการเตรียมตัวนะครับก่อนที่จะบวชเป็นพระภิกษุนะครับ สามเณรเตรียมบวชในตอนนั้นนะครับก็ จะต้องไปนั่งสมาธินะครับผมในอาสมพุทธบุตรนะครับ
อืม
เป็นเวลา3เดือนนะครับผมเป็นเวลา3เดือน
อืม
นั่งสมาธิ เพื่อทำจิตใจให้สว่างไสวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับในตอนนั้น
เจ้าค่ะแล้วบรรยากาศงานบวชแล้วเจ้าคะเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะเพราะว่าญาติโยมได้มีโอกาสติดตามแค่ภาพนะเจ้าค่ะบรรยากาศ ในการถ่ายทอดสดในวันนั้นแต่ว่าอยากจะรู้ถึงความรู้สึกของพระอาจารย์รวมไปถึงโยมพ่อโยมแม่ว่ามีความปลื้มปิติใจกันอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
บรรยากาศงานในตอนนั้นนะครับผมบรรยากาศงานในตอนนั้น หลวงพี่รู้สึกมีความปลื้มใจนะครับผมในตอนที่ระหว่างที่หลวงพี่บวชนะครับหลวงพี่ก็พยายามทำใจของตัวเองให้ ผ่องใส ที่สุดนะครับนึกถึงองค์พระนึกถึงหลวงปู่นะครับผม
อืม
แล้วก็ในตอนบวชนะครับหลวงพี่ก็พยายามนึกถึงองค์พระให้ได้ให้อยู่ตลอดเวลาเพื่อที่ อยากจะให้ โยมพ่อโยมแม่หรือว่าญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะครับได้บุญกับ หลวงพี่ไปด้วยนะครับผมความรู้สึกของโยมพ่อโยมแม่นะครับท่านก็มีความสุขนะครับที่ได้เห็น ลูกชายของท่านนะครับได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเป็นอายุของพระพุทธศาสนานะครับผม ท่านก็ปลื้มใจนะครับหลวงพี่ก็เห็นท่านน้ำตาคลออยู่นะครับ น้ำตาคลอด้วยความปลื้มปิติใจ
เจ้าค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็เป็นความปลื้มใจที่ทางครอบครัวของพระอาจารย์แล้วก็ญาติโยมที่ได้มีโอกาสร่วมอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ด้วยนะเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะต้องกราบเรียนสอบถามนะเจ้าค่ะว่าในส่วนของอยากให้พระอาจารย์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ต้องบอกว่าโอ้โหมีส่วนสนับสนุนตั้งแต่พระอาจารย์เป็นสามเณรนะคะคอยที่จะดูแลอุปถากต่างๆนานาจนพระอาจารย์ได้มาถึงวันนี้ถึงฝั่งฝันที่พระอาจารย์บอกว่าลงเรือมาแล้วก็ถึงฝั่งแล้วในการเป็นพระภิกษุตรงนี้อยากให้ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับญาติโยมหน่อยเจ้าค่ะ
หลวงพี่ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณโยม ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมแล้วก็คุณโยมสาธุชนทั่วโลกนะครับผมที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุน การศึกษาแล้วก็ความเป็นอยู่ของพระภิกษุ นะครับผม ซึ่งการที่หลวงพี่จะมี วันนี้ได้นะครับผมก็เป็น เรื่องที่ไม่ยากไม่ง่ายนะครับผม เพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีคุณโยมนะครับผมที่คอยสนับสนุน นี่นะครับพระพุทธศาสนาก็คงจะอยู่ได้ยากนะครับผมก็เหมือนที่เคยมี หลวงปู่นะครับท่านเคยบอกไว้ว่าถ้าหากว่า ลองให้ โยมไม่ใส่บาตรพระนะครับผมไม่ใส่บาตรพระตลอด7วัน
อืม
รับรองได้เลยว่าพระพุทธศาสนานะครับผมล่มสลายแน่นอนนะครับผม
อืม
ซึ่งนี้ก็ชี้ให้เห็นว่ากำลังหลัก ในการสนับสนุนพระพุทธศาสนานะครับผมซึ่งก็คือคุณโยมทุกๆท่านนะครับผมที่คอยสนับสนุนพระภิกษุสามเณร ให้เป็นอายุของพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับผม
เจ้าค่ะก็ต้อง เรียกได้ว่าต้องสั่งสมบุญแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันพระภิกษุก็คอยศึกษาธรรมะเพื่อที่จะมาบอกแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องให้กับญาติโยมรวมไปถึงญาติโยมเองก็ต้องมีส่วนช่วยในการสนับสนุนกำลังแรงกำลังให้กับพระภิกษุได้ มีภัตตาหารขบฉันเพื่อที่จะได้ศึกษาธรรมะต่อไปนะเจ้าค่ะโอ้ต้องบอกว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันตรงนี้ก็จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองต่อไปเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์ต้องกราบเรียนสอบถามว่า ชีวิตของพระอาจารย์ก็ดำเนินมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยนะเจ้าค่ะความรู้สึกจากใจเจ้าค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
โอ้วัดพระธรรมกายนะครับผมได้ให้อะไรหลวงพี่ได้หลายอย่างมากนะครับผมให้ ตั้งแต่เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตนะครับว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไมนะครับผมแล้วก็อะไรคือเป้าหมายของชีวิตนะครับผมซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้หลวงพี่นะครับผมได้รู้ว่ากฎแห่งกรรมเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็วัดพระธรรมกายนะครับผมได้ให้ทั้งที่พัก ที่อาศัย แล้วก็ การขบฉันนะครับผมเพื่อไม่ให้ หลวงพี่นะครับผม เป็นห่วงเรื่องการขบฉันให้หลวงพี่มีสมาธิในการ ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมนะครับผมแล้วก็ นั่งสมาธิโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลยนะครับผม
เจ้าค่ะก็เรียกได้ว่าให้สถานที่ที่พร้อมในการที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีแล้วก็ดำเนินชีวิตในการเป็นชีวิตสมณะนะเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะในส่วนข้อคิดข้อธรรมหรือว่าเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของพระอาจารย์ต่อไปเป็นอย่างไรเจ้าคะ
ข้อคิดข้อธรรมสำหรับหลวงพี่นะครับผม ที่ทำเป็นประจำในตอนนี้นะครับผมก็คือหลวงพี่มีคติประจำตัวว่าวันเวลานะครับผมยังมีคุณค่านะครับผมก็ให้ เร่งมันสร้างบารมีไปทุกที่นะครับผม ซึ่งเป้าหมายของหลวงพี่นะครับผมหลวงพี่อยากที่จะเรียนจบให้ จบปท.9นะครับผมเพื่อที่หลวงพี่นะครับจะได้มีโอกาสนะครับมาทำหน้าที่ที่หลวงพ่อนะครับผม ท่านได้ มอบหมายนะครับแล้วก็หมู่คณะท่านได้มอบหมายมาให้หลวงพี่ได้เผยแพร่งานวิชาธรรมกายแล้วก็พระพุทธศาสนาให้ไปทั่วโลกให้ สาธุชนที่ยังไม่ได้รู้จักกับ วิชาธรรมกายหรือว่าพระพุทธศาสนานะครับ
เจ้าค่ะก็ต้องบอกว่าความตั้งใจที่ดีงามของพระอาจารย์นั้นนะคะก็จะได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์โดยที่จะได้มีญาติโยมนะเจ้าค่ะในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือกันนะเจ้าค่ะทีนี้ต้องบอกว่าชีวิตของพระอาจารย์นี่ดีงามมากๆเลยนะเจ้าค่ะก็จะได้เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับเยาวชนได้มีโอกาสนำไปปรับใช้ให้ชีวิตมีความสุขแบบพระอาจารย์บ้างนะเจ้าค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เจ้าค่ะพระมหากัมปนาทสุวณฺณชโย เปรียญธรรม4ประโยคพระภิกษุอุปสมบทอุทิศชีวิตปีพุทธศักราช 2565 วัดพระธรรมกายกราบขอบพระคุณในความเมตตาเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ นะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะเราก็อย่าลืมนะคะไปแชร์ให้กับบุคคลที่เรารักบุคคลที่เรารู้จักนะคะให้เขาได้มีโอกาสมารับฟังมีโอกาสมาศึกษาแล้วก็จะได้มีหนทางในการดำเนินชีวิตที่งดงามแบบพระอาจารย์บ้างนะคะวันนี้ลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ